โชติชัยวัฒน์ประธานบริหารมอนเทเล่พาร์ครีสอร์ท 10,000 อันนี้ กลับมาชมการป้องกันแชมป์ของ Teerachai Kratingdaenggym กับผู้ท้าชิงชาวคาซัคสถานนะครับ คานัท คาเทนบาเยฟ ทั้งคู่จะต่อยกันที่น้ำหนัก 147 ปอนด์ มีรางวัลอัดฉีดมาแล้วนะครับสำหรับ แชมเปี้ยนคือธีรชัยถ้าหากว่าน็อกคู่ต่อสู้ได้วันนี้ จะได้รับรางวัลพิเศษเป็นจำนวนเงินในขณะนี้นะครับ 33,000 บาทจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรครับคุณสุรชัยขันอาสา 10,000 ท่านนายกอบจ.คุณชาติชายเจียมศรีพงษ์ 10,000 คุณจิรเดช กนกโชติ ชัยวัฒน์ครับประธานบริหารมอนเทเล่พาร์ครีสอร์ทอีก 10,000 และครัวคุณสาลายครับ สถานที่พักรถที่จังหวัดชุมพรอีก 3,000 33,000 ครับตัวเลขกลมๆยังไม่นิ่งนะครับ
ครับดูข้อมูลกันนิดหนึ่งครับทางด้านของ Teerachai Kratingdaenggym นั้นนักชกจากอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับปัจจุบันนี้อายุ 22 ปี ชกมวยสากลอาชีพมาแล้ว 25 ครั้งทำสถิติชนะรวดทั้ง 25 ครั้งครับเป็นการชนะแบบเทคนิคน็อกเอาท์ถึง 19 ครั้งไม่เคยแพ้ใครปัจจุบันนี้นอกจากเป็นแชมป์PABAในรุ่นเวลเตอร์เวทแล้วยังมีดีกรีเป็นรองแชมป์โลกอันดับ 6 ของ WBA หรือว่าสมาคมมวยโลกนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ในรุ่นนี้ซุปเปอร์แชมป์ก็คือฟลอยด์เมเวเทอร์นั่นเองครับ ในขณะที่ทางด้านของคู่ชกของเขานะครับคานัท คาเทนบาเยฟต้องถือว่าเป็นอดีตมวยสร้างของ คาซัคสถานเลยทีเดียวครับ อายุ 27 ปีแล้วนะครับสถิติการชกนั้น ชกมาแล้ว 17 ครั้งครับชนะ 12 ครั้งนะครับก็ต้องถือว่าเป็นนักมวยที่มีดีกรีไม่ธรรมดาทีเดียวครับวันนี้ขยับเวทขึ้นมานิดหนึ่งครับคานัท คาเทนบาเยฟแต่เมื่อวานนี้ลดน้ำหนักกันพอสมควร
ครับ ในขณะนี้นั้น ตัวเลขเงินอัดฉีดเพิ่มมาอีกเกินครึ่งแสนแล้วนะครับจากคุณประสิทธิ์อัครประชาครับประธานบริหารทางยาตราใบห่อ 10,000 บริษัทกระทิงแดงอีก 10,000 ครัวคุณสลาย 3,000
อ้าวอ้าว
โอ้แค่ยกแรกครับแตกเละเลยครับตอนนี้
โอ้โห
โอ้ยเละแล้วเละแล้วเละแล้ว
แตกแล้วครับตอนนี้คานัท คาเทนบาเยฟ
ถึงเลือดไปแล้วนะครับ
วันนี้ก็บริษัทจือเจิ้งจงไทยเกียนหมิงอีก
ครับ
3,000 ด้วยนะครับคุณสายชนจะมอบให้ด้วยครับ
56,000ครับโอ้เลือด กบปาก
ใครที่ต่อยกับธีรชัยนั้นแตกทุกรายครับ
โอ้โหยกแรกครับ ไม่ทราบว่าแตกตรงไหนนะครับหรือว่าเลือดกำเดายังไม่ชัดนะครับ
โอ้โห เละแล้ว เละเละจมูกเละแล้วอ้าวหมดยกก่อนโห
โอ้โห
ไปก่อนไปก่อน
โอ้ดูเดือดเข้มข้นมากครับเงินรางวัล 56,000 บาทนะครับนี่เป็นผลงานในยกที่1เท่านั้นนะครับ ก็เรียกว่าธีรชัยนั้นเรียกเลือดจาก ผู้ท้าชิงชาวคาซัคสถานได้นี่ดูครับ นี่เป็นช่วงท้ายๆนะครับเลือดกลบปากไปแล้ว ขอบคุณบริษัทเครื่องดื่มเกลือแร่ซินเนจี้จำกัดผลิตภัณฑ์นีเวฟอร์เมนบริษัทน้ำดื่มรีเจนซี่บริษัทแสงไทยเมดิคอลจำกัดและ บริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดงจำกัดยกที่2ครับ
มาลุ้นกันต่อบนเวทียก2นะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีโดยท่านดร.ชาญชัยชัยรุ่งเรืองแล้วก็อธิการบดีนะครับท่านดร.บังอรเบญจาธิกุลแล้วก็คุณ
ครับก็มาดูเกมกันต่อครับยกแรกนี่เรียกเลือดจากจมูกของคาเทนบาเยฟออกมาได้แล้วนะครับก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นระยะที่ธีรชัยนั้นกำลังทำฟอร์มได้ฮอตมากครับก่อนหน้านี้ก็เจอกับนักชกจากคาซัคสถานเหมือนกันนะครับธีรชัยเบกโซดนาบิเยฟซึ่งถือว่าเป็นมวยอันตรายมากของคาซัคสถานก็ปรากฏว่าธีรชัยนั้นเอาชนะเทคนิคน็อกเอาท์มาได้ในยกที่7วันนี้มาเจอกับมวยคาซัคอีกรายหนึ่งครับ
มาก
ยับซ้ายยาวๆนี่ทำหน้าที่ได้ดีมากครับธีรชัย
ก็ทุกครั้งครับที่ธีรชัยป้องกันแชมป์นั้นน้อยคนนะครับที่จะไม่เสียเลือด
มาลุ้นกันต่อนะครับว่าหนักหรือไม่หนัก แล้วก็งานโอท็อปนะครับสัญจรคืนรอยยิ้ม ทั่วไทยครั้งที่1นะครับ 7-13 กรกฎาคมที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะด้วยครับ
ลุ้นกันต่อครับ บริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดงในฐานะผู้ให้การสนับสนุนหลักครับนอกจากจะช่วยในการ จัดศึกคราวนี้1 ล้านแล้วยังมีพิเศษให้กับธีรชัยอีก 10,000
ครับ ธีรชัยนี่ก่อนหน้านี้ เคยเดินทางไปที่ประเทศฟิลิปปินส์เพื่อทำการฝึกซ้อมร่วมกับแมนนี่ปักเกียวมาแล้วนะครับแล้วก็เคยได้เฟรดดี้โรส ทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลในช่วงหนึ่งครับระยะสั้นๆแต่ก็ถือว่าเป็นระยะที่ได้ผลครับพัฒนาฝีมือได้อย่างดีมากครับ
ก็
วันนี้ทางอมรินทร์พรประธานนะครับจากคุณสลายก็มาอีก 3,000 ด้วยนะครับแล้วก็เกียรติทวีนภัยด้วยครับ
ขอบคุณนะครับทุกท่านทุกคนครับผู้ใหญ่ใจดีรวมทั้งคุณอาทิตย์มโนไทยบริษัทเอทีเพื่อนเกษตรไทย
ครับก็ ขอบคุณไปทางปุ๋ยทันคุณตราลูกกตัญญูด้วยครับเจ้าของเดียวกับวัคซีนพืชบวกจัดจ้าน
ยก
มาแล้วครับคาเทนบาเยฟพยายามจะฮึดขึ้นมาเหมือนกันครับเดินมาแต่ว่า ยังไม่กล้าผลีผลามที่จะเข้าครับเพราะว่าเจอกับมวยที่เร็วกว่าโอ้เจอฮุกซ้ายเข้าไปอีกทีหนึ่งสั้นๆครับ
ยับซ้ายดีมากครับ เลือดกำเดานะครับ ที่บริเวณปลายจมูกของ ผู้ท้าชิงชาวคาซัคสถาน
หมดยกครับหมดยก
หมดยกสองครับ หมดยกสองแฟนๆชอบ ปรบมือให้กับยกที่สาม เขาทรายกาแล็กซี่มาด้วยนะครับ ดูครับ ที่ผลงานที่ผ่านมา ในยก 2ดูธีรชัยผ่อนลงมานะครับไม่ดุดันเข้มข้นเหมือนยกที่ 1 ดูเหมือนว่า
ครับ
จะเปิดโอกาสให้ผู้ท้าชิงคือคานัท คาเทนบาเยสอีกครับยกที่ 3 แล้วนะครับ ขอบคุณบริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดงจำกัด ผลิตภัณฑ์นีเวียฟอร์เมนบริษัทแสงไทยเมดิคอนจำกัดบริษัทจง ไทยเจี้ยนหมิงเอี้ยวเอี้ยกรุ๊ปจำกัดปุ๋ยแทนคุณปุ๋ยเปลี่ยนชีวิตตราลูกกตัญญูเจ้าของเดียวกับ วัคซีนพืชจัดจ้านบริษัทเกียรติทวีเอ็นเตอร์ไพรส์มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีและตำรวจทางหลวงทุกพื้นที่
แล้วก็ขอบคุณข้อมูลในการบรรยายจากหนังสือพิมพ์สยามกีฬารายวันครับมวยสยามรายวันและนิตยสารมวยโลกแล้วก็วางแผงอยู่ในขณะนี้ครับมวยสยามเอ็กซ์ตร้าฉบับที่ 6 เรื่องราวของไม่ได้โม้สมรักคำสิงห์ครับ
มาลุ้นบนเวทียก 3 ยกแรกนี่ทำท่าหยาบปลายยก 2 ตื้นเลยนะครับ วันนี้ทางบริษัทกระทิงแดงจำกัดนะครับ แล้วก็มีทางบริษัทธนครพัฒนาจำกัด บริษัท ฉีเจิ้งจงไทยชิหมิงอี้กรุ๊ปนะครับคุณสายชนชัยพัสกุล
ยกนี้
ธีรชัยนี่ปกตินี่เป็นมวยที่ต่อยวงนอกได้ดีครับระยะยาวๆนี่ต่อยได้ดีแต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่ค่อยเห็นก็คือวงในของธีรชัยครับ หลายคนอาจจะอยากเห็นว่าการต่อยวงในของธีรชัยจะเป็นอย่างไรบ้างหลังจากที่เห็นวงนอกยาวๆกันมาแล้ว
โอ้โหยกนี้อันตรายแล้วครับอันตรายแล้วครับ
โอ้
คานัท
โอ้
ลงไปแล้วครับโอ้โห
ลูกเขาทรายโอ้สะใจครับ
โบกมือยุติเลยครับ
ตะโกนว่าไปแล้วครับ โอ้ยังจะขอสู้อีกครับ คานัทยังจะขอสู้นะครับแต่ดูแล้วว่ากรรมการดูว่าจะเกิดอันตรายนะครับ จบยก3ครับ จบยกที่3ครับ ก็แสดงว่ายก2นั้นเลี้ยงไข้แหละครับยก2นั้นเลี้ยงไข้ ยก1ได้นับ ยก3จบครับ พักสักครู่พักสักครู่ครับโอ้สายหน้าเลยครับคานัท คนภาค3 ชั่วโมงครึ่งไม่ได้สักบาทนะครับ ภาพช้านะครับ ดูนะครับความเข้มข้น ความเข้มข้น ใช้เวลาเพียง1 นาทีกับ39 วินาทีของยกที่3นะครับ กรรมการพินิจทำถูกต้องแล้วนะครับเพราะว่าสภาพของ คานัทนั้นถ้าขืนว่าปล่อยให้เจอของหนักจากธีรชัยไปอีกเชื่อว่า อาการเลือดคั่งในสมองหรือ อาจจะบาดเจ็บอย่างรุนแรงนั้นจะเกิดขึ้นกับนักมวยนะครับ ก็จะกลายเป็นจุดอันตราย ดูแล้วหมดทางสู้แล้วครับถ้าธีรชัยจะเร่ง อย่างที่ผมเรียนครับยก2นั้นเลี้ยงไข้ ยก3นั้นปิดจ็อบครับ เรียกว่าธีรชัยปิดจ็อบ ยกที่3 1 นาที 39 วินาที จบแล้วนะครับผู้ท้าชิง นี่นะครับถ้าหากว่าโดนอีกสัก15 วินาที จะเกิดอะไรขึ้นครับเลือดคั่งในสมองหรือเกิดช็อกขึ้นมา ท่านนายกอบจแหละครับจำเลยที่1ครับ นี่ครับ หมดทางสู้แล้วนะครับ กรรมการพินิจทำหน้าที่ได้ครบถ้วนบริบูรณ์ 100% แล้วนะครับ ทั้งที่คานัทนั้นยังพยายามจะขอสู้ต่อแต่ว่า ช้าไปแล้วต่อย พักชมโฆษณาครับ ถ้าเป็นผมผมเอานะ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับต้องยอมรับว่าหนักแน่นและหนักทุกหมัดนะครับของ Teerachai Kratingdaenggym ในรุ่นเดียวกับแมนนี่บาเกียวนะครับอีกไม่นานเกินรอนะครับ Galaxy Boxing Promotion โดยคุณนิวัฒน์จะรวยมหาศาลเลยเพราะว่า รายนี้นะครับผู้ที่จะปราบแมนนี่บาเกียวก็คือ Teerachai Kratingdaenggym นี่นะครับเป็นผู้ ชนะที่ได้กันเอาในยกที่3นะครับ